สวัสดีค่ะแฟนๆช่องดวงพลิกชีวิตทุกท่าน วันนี้ขวัญมีเรื่องราวที่ต้องบอกว่าสุดช็อกดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่มาฝากชาวราศีพิจิกโดยเฉพาะเลยค่ะใครที่เกิดราศีพิจิกกำลังนั่งอยู่ตรงหน้าขวัญตอนนี้ต้องตั้งใจฟังดีๆเลยนะคะเพราะคำทำนายที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้จะทำให้ชีวิตของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เคยไหมคะที่รู้สึกว่าชีวิตมันติดขัดเหลือเกินทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจมีแต่เรื่องให้ต้องคิดมากกังวลใจไปหมดแต่หลังจากวันนี้ไปทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นซูเปอร์ภัยค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะขวัญอยากจะพาทุกคนดำดิ่งไปในเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะเข้ามาเกื้อหนุนดวงชะตาของชาวพิจิกแบบไม่เคยมีมาก่อน ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้คุณอย่างเต็มที่ไม่ว่าคุณจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดขอด้วยจิตที่ตั้งมั่นขอด้วยใจที่ศรัทธาคุณจะพบกับปาฏิหาริย์ค่ะ เชื่อไหมคะว่าพลังงานดีๆกำลังโคจรเข้ามาหาคุณอย่างไม่น่าเชื่อทำให้ทุกคำอธิษฐานของคุณเป็นจริง และที่สำคัญที่สุดนั่นคือโชคลาภค่ะชาวราศีพิจิกเตรียมเฮได้เลย โชคลาภกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณจากทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะเป็นด้านการงานที่กำลังจะเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เลื่อนตำแหน่งได้ปรับเงินเดือนหรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะด้านการเงินของชาวพิจิกก็กำลังจะพุ่งทะยานแบบจรวดติดปีกเลยค่ะใครที่เคยมีปัญหาเรื่องการเงินหมุนเงินไม่ทันรายรับไม่พอรายจ่ายเตรียมตัวโบกมือลาปัญหานั้นได้เลยค่ะเพราะช่วงนี้ดวงการเงินของคุณโดดเด่นมากๆจะมีช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆเข้ามาแบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึง มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่แบบฟลุกๆหรือได้รับการสนับสนุนทางการเงินที่คุณเองก็ไม่เคยคิดว่าจะได้ และไฮไลท์เด็ดที่ทุกคนรอคอยนั่นคือการถูกหวยรวยเงินแสนเงินล้านแบบไม่คาดคิดคาดฝันค่ะใช่แล้วค่ะคุณฟังไม่ผิดชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่ได้เงินแสนเงินล้านเข้ากระเป๋าแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ทันได้เตรียมใจใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบลุ้นรางวัลช่วงนี้เป็นช่วงเวลาทองของคุณเลยค่ะลองดูนะคะลองเสี่ยงดู เพราะดวงคุณกำลังเปิดทางให้โชคเข้ามาหาแบบจัดเต็มจริงๆค่ะ ขวัญขอย้ำอีกครั้งนะคะว่านี่คือสุดช็อก ดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่ของชาวราศีพิจิกจริงๆค่ะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้สัมผัสกับพลังงานดีๆโชคลาภและความมั่งคั่งที่กำลังจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้พลาดทุกคำทำนายดีๆแบบนี้และเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราขวัญขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆชาวราศีพิจิกได้รู้ข่าวดีนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องดวงพลิกชีวิตพร้อมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา และถ้าหากใครอยากสนับสนุนทีมงานของเราให้มีกำลังใจสร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอย่าลืมกด Super Thanks ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะทุกการสนับสนุนคือกำลังใจอันยิ่งใหญ่ของเราค่ะ หนึ่ง ด้านการเงิน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการเงินของชาวราศีพิจิกผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่โดดเด่นอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและการขยายตัวมีอิทธิพลอย่างมากต่อเรื่องการเงินทำให้มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่จากการลงทุนการค้าขายหรือแม้กระทั่งจากมรดกตกทอดหากมีการวางแผนการเงินที่ดีและรอบคอบโอกาสที่จะสร้างความมั่งคั่งให้ตนเองก็มีสูงมาก ตามหลักโหราศาสตร์ไทยการโคจรของดาวพฤหัสบดีในเรือนการเงินในช่วงต้นปีส่งผลให้มีรายได้พิเศษเข้ามาอย่างไม่คาดฝันหรือมีช่องทางในการหารายได้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่ยังคงมีอิทธิพลอยู่ในบางช่วงอาจทำให้มีรายจ่ายจำเป็นที่ไม่คาดฝันหรือภาระหนี้สินที่ต้องจัดการดังนั้นการจัดสรรงบประมาณการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างสม่ำเสมอจึงเป็นสิ่งสำคัญการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ หมอช้างทศพรศรีตุลากล่าวว่าชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนใหญ่แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยควรเน้นการออมและลงทุนในสิ่งที่มั่นคงเพื่อสร้างหลักฐานทางการเงินที่แข็งแกร่ง หมอลักษณ์ฟันธงกล่าวว่า มีโอกาสดีทางการเงินที่จะมาจากความสามารถและความพยายามของตนเองรวมถึงการร่วมมือกับผู้อื่นแต่ต้องระวังเรื่องการถูกหลอกลวงหรือการลงทุนที่ไม่ได้ศึกษาให้ดีพอ สรุปชาวราศีพิจิกควรใช้จังหวะนี้ในการสร้างความมั่งคั่งทางการเงินแต่ต้องไม่ประมาทในการใช้จ่ายและการลงทุนควรเน้นการออมและสร้างวินัยทางการเงินอย่างเคร่งครัดเพื่อความมั่นคงในระยะยาว สอง ด้านการงาน สำหรับด้านการงานของชาวราศีพิจิกผู้หญิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ถือเป็นปีแห่งการเติบโตและความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานสำคัญได้รับการโปรโมทเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโอกาสในการแสดงศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่การเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานอาจเกิดขึ้นซึ่งจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ก็ต้องแลกมาด้วยความพยายามและความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดาวพฤหัสบดีที่ส่งอิทธิพลในเรื่องการงานตั้งแต่ช่วงกลางปีเป็นต้นไปจะนำพาโอกาสดีๆเข้ามามีเกณฑ์ที่จะได้แสดงความสามารถจนเป็นที่ประจักษ์และได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่หากมีความคิดที่จะเปลี่ยนงานหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆก็ถือเป็นจังหวะที่ดีแต่ควรวางแผนให้รอบคอบดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำราศีจะช่วยเสริมเรื่องความกล้าหาญความมุ่งมั่นทำให้ชาวราศีพิจิกมีความกระตือรือร้นในการทำงานอย่างเต็มที่ หมอช้างทศพรศรีตุลากล่าวว่าเป็นปีที่การงานโดดเด่นมีโอกาสได้รับความสำเร็จจากการลงมือทำควรใช้ความขยันหมั่นเพียรเป็นตัวนำจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า หมอลักษณ์ฟันธงกล่าวว่าดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากมีโอกาสก้าวหน้าอย่างรวดเร็วหากมีความตั้งใจจริงและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคจะได้รับความสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้ สรุปชาวราศีพิจิกควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตนเองแสดงความสามารถอย่างเต็มที่และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆเพื่อความก้าวหน้าในสายอาชีพการทำงานเป็นทีมและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานก็เป็นสิ่งสำคัญ สาม ด้านโชคลาภ ด้านโชคลาภของชาวราศีพิจิกผู้หญิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากหลายช่องทางแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญวาสนาและการทำบุญสร้างกุศลด้วยเช่นกันโชคลาภที่เข้ามาอาจไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองแต่รวมถึงโอกาสดีๆในชีวิตการได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นหรือการพบเจอสิ่งดีๆโดยไม่คาดฝัน ตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภมีอิทธิพลอย่างมากในช่วงต้นปีทำให้มีโอกาสได้รับโชคลาภก้อนใหญ่จากการเสี่ยงโชคหรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่เคยทำไว้อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ในบางช่วงอาจส่งผลให้โชคลาภที่ได้มานั้นไม่ยั่งยืนหรือต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยาก ดังนั้นการทำบุญสร้างกุศลการช่วยเหลือผู้อื่นจะช่วยเสริมบารมีและดึงดูดโชคลาภให้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง หมอช้างพศพรศรีตุลากล่าวว่ามีเกณฑ์ได้รับโชคลาภแบบฟลุกๆแต่ไม่ควรคาดหวังมากเกินไปควรเน้นการทำบุญและสร้างกุศลเพื่อเสริมดวงโชคลาภให้ดีขึ้น หมอลักษณ์ฟันธงกล่าวว่าโชคลาภจะมาจากการกระทำความดีและบุญเก่าที่เคยสั่งสมมาหากเป็นคนดีมีศีลธรรมโชคลาภก็จะเข้ามาหาเองโดยธรรมชาติ สรุป ชาวราศีพิจิกควรทำบุญสร้างกุศลอย่างสม่ำเสมอไม่คาดหวังโชคลาภมากเกินไปแต่ให้เน้นการทำความดีแล้วโชคลาภจะตามมาเองการเสี่ยงโชคควรอยู่ในความพอดีไม่เดือดร้อนตนเองและผู้อื่น สี่ ด้านความรัก สำหรับด้านความรักของชาวราศีพิจิกผู้หญิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีแนวโน้มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญทั้งสำหรับคนโสดและคนที่มีคู่คนโสดอาจได้พบเจอเนื้อคู่หรือมีคนเข้ามาสนใจหลายคน ส่วนคนที่มีคู่อาจมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหรือมีเรื่องให้ต้องปรับจูนความเข้าใจกันมากขึ้น ตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักจะโคจรเปลี่ยนตำแหน่งบ่อยครั้งส่งผลให้ความรักของชาวราศีพิจิกมีความไม่แน่นอนมีขึ้นมีลงแต่ก็เป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้และเข้าใจความรักมากขึ้นคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอเนื้อคู่จากการเดินทางหรือจากการทำงานส่วนคนที่มีคู่ควรระมัดระวังเรื่องคำพูดและการกระทำที่อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ควรใช้เหตุผลและความเข้าใจในการแก้ไขปัญหา หมอช้างพศพรศรีตุลากล่าวว่า คนโสดมีโอกาสพบเจอคนถูกใจแต่ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยควรให้เวลาในการศึกษาดูใจกันส่วนคนมีคู่ควรหมั่นเติมความหวานให้กันและกันจะช่วยให้ความรักยั่งยืน หมอลักษณ์ฟันธงกล่าวว่าความรักของชาวราศีพิจิกในปีนี้จะขึ้นอยู่กับกรรมเก่าและบุญที่เคยทำมาหากเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ความรักก็จะดีตามไปด้วยแต่หากเคยทำผิดพลาดไว้ก็อาจต้องชดใช้กรรม สรุปชาวราศีพิจิกควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆในเรื่องความรักสำหรับคนโสดควรใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันให้ดีก่อนตัดสินใจส่วนคนมีคู่ควรหมั่นเติมเต็มความรักให้กันและกันและใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหา ห้า ด้านการทำธุรกิจ ด้านการทำธุรกิจของชาวราศีพิจิกผู้หญิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีโอกาสที่จะเติบโตและประสบความสำเร็จอย่างมากหากมีความตั้งใจจริงและมีการวางแผนที่ดีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งการขยายตัวจะส่งผลให้ธุรกิจมีความก้าวหน้ามีโอกาสในการลงทุนใหม่ๆหรือขยายกิจการให้ใหญ่ขึ้น ตามหลักโหราศาสตร์ไทย การโคจรของดาวพฤหัสบดีในเรือนการงานและเรือนการเงินจะส่งเสริมให้ธุรกิจมีความมั่นคงมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องหากคิดจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆก็ถือเป็นจังหวะที่ดีแต่ควรศึกษาข้อมูลและวางแผนให้รอบคอบดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำราศีจะช่วยเสริมเรื่องความกล้าหาญความเป็นผู้นำทำให้ชาวราศีพิจิกมีความมุ่งมั่นในการทำธุรกิจอย่างเต็มที่ หมอช้างทศพรศรีตุลากล่าวว่าธุรกิจจะมีความเจริญรุ่งเรืองมีโอกาสขยายกิจการให้ใหญ่ขึ้นแต่ต้องระวังเรื่องคู่แข่งและการบริหารจัดการที่ผิดพลาดควรปรึกษาผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์ก่อนตัดสินใจลงทุน หมอลักษณ์ฟันธงกล่าวว่าดวงธุรกิจอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่หากมีความพยายามและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า สรุปชาวราศีพิจิกควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาธุรกิจของตนเองให้เติบโตอย่างยั่งยืนควรวางแผนธุรกิจให้รอบคอบศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนและรู้จักปรับตัวตามสถานการณ์ หก ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน สำหรับเรื่องการถูกหวยรวยเงินล้านของชาวราศีพิจิกผู้หญิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นสิ่งที่หลายคนคาดหวังแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องของโชคลาภและวาสนาส่วนบุคคลตามหลักโหราศาสตร์แล้วดวงดาวอาจส่งผลให้มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องถูกหวยรวยเงินล้านทุกคน ตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภมีอิทธิพลอย่างมากในช่วงต้นปีทำให้มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคหรือการลงทุนที่ไม่คาดฝันอย่างไรก็ตามการถูกหวยรวยเงินล้านนั้นเป็นเรื่องที่เหนือการควบคุมและขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่เคยสั่งสมมาการทำบุญสร้างกุศลการช่วยเหลือผู้อื่นจะช่วยเสริมบารมีและดึงดูดโชคลาภให้เข้ามาแต่ไม่ควรคาดหวังมากเกินไป หมอช้างทศพรศรีตุลากล่าวว่ามีเกณฑ์ได้รับโชคลาภแบบฟลุกๆแต่ไม่ควรทุ่มเทกับการเสี่ยงโชคมากเกินไปควรเน้นการทำบุญและสร้างกุศลเพื่อเสริมดวงโชคลาภให้ดีขึ้น หมอลักษณ์ฟันธงกล่าวว่าการถูกหวยรวยเงินล้านเป็นเรื่องของกรรมเก่าและบุญที่เคยทำมาหากเป็นคนดีมีศีลธรรมโชคลาภก็จะเข้ามาหาเองโดยธรรมชาติแต่ไม่ควรยึดติดกับการเสี่ยงโชคควรใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท สรุป ชาวราศีพิจิกควรทำบุญสร้างกุศลอย่างสม่ำเสมอไม่คาดหวังโชคลาภมากเกินไปแต่ให้เน้นการทำความดีแล้วโชคลาภจะตามมาเองการเสี่ยงโชคควรอยู่ในความพอดีไม่เดือดร้อนตนเองและผู้อื่น เจ็ด ด้านชีวิต ภาพรวมด้านชีวิตของชาวราศีพิจิกผู้หญิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ถือเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสครั้งสำคัญมีเกณฑ์ที่จะมีการเดินทางไกลการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ก็ต้องแลกมาด้วยความพยายามและความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวพฤหัสบดีที่โคจรย้ายราศีจะส่งผลให้ชีวิตของชาวราศีพิจิกมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านทั้งเรื่องส่วนตัวการงานและความสัมพันธ์หากมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตก็ถือเป็นจังหวะที่ดีดาวเสาร์ที่ยังคงมีอิทธิพลอยู่ในบางช่วงอาจส่งผลให้เกิดความท้าทายและความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นแต่ก็เป็นโอกาสที่จะได้สร้างความมั่นคงและรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับชีวิต หมอช้างทศพรศรีตุลากล่าวว่าเป็นปีที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและเรียนรู้ที่จะปรับตัวตามสถานการณ์ หมอลักษณ์ฟันธงกล่าวว่าชีวิตของชาวราศีพิจิกในปีนี้จะขึ้นอยู่กับการกระทำของตนเองหากเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ชีวิตก็จะดีตามไปด้วยแต่หากเคยทำผิดพลาดไว้ก็อาจต้องชดใช้กรรม สรุปชาวราศีพิจิกควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตนเองและสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตควรเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้ที่จะปรับตัวตามสถานการณ์ แปด ด้านเสี่ยงโชคชะตา สำหรับเรื่องการเสี่ยงโชคชะตาของชาวราศีพิจิกผู้หญิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ควรทำด้วยความระมัดระวังและมีสติการเสี่ยงโชคชะตาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคจากการพนันเพียงอย่างเดียวแต่ยังรวมถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตที่อาจส่งผลต่ออนาคต ตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภมีอิทธิพลอย่างมากในช่วงต้นปีทำให้มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคหรือการลงทุนที่ไม่คาดฝันอย่างไรก็ตามดาวเสาร์ในบางช่วงอาจส่งผลให้โชคลาภที่ได้มานั้นไม่ยั่งยืนหรือต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยาก ดังนั้นการเสี่ยงโชคชะตาควรทำด้วยความรอบคอบศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจและไม่ควรทุ่มเทมากเกินไป หมอช้างทศพรศรีตุลากล่าวว่า มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภแบบฟลุกๆแต่ไม่ควรทุ่มเทกับการเสี่ยงโชคมากเกินไปควรเน้นการทำบุญและสร้างกุศลเพื่อเสริมดวงโชคลาภให้ดีขึ้น หมอลักษณ์ฟันธงกล่าวว่าการเสี่ยงโชคชะตาเป็นเรื่องของกรรมเก่าและบุญที่เคยทำมาหากเป็นคนดีมีศีลธรรมโชคลาภก็จะเข้ามาหาเองโดยธรรมชาติแต่ไม่ควรยึดติดกับการเสี่ยงโชคควรใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท สรุปชาวราศีพิจิกควรใช้ความระมัดระวังในการเสี่ยงโชคชะตาไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจและไม่ควรคาดหวังผลลัพธ์มากเกินไป คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีพิจิกผู้หญิง เสริมสิริมงคล การทำบุญตักบาตรทำบุญกับคนยากไร้หรือบริจาคทานจะช่วยเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ดูแลสุขภาพควรออกกำลังกายสม่ำเสมอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอ พัฒนาตนเอง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือพัฒนาทักษะที่มีอยู่จะช่วยเพิ่มโอกาสและความก้าวหน้าในชีวิต มีสติ การมีสติในการดำเนินชีวิตจะช่วยให้สามารถรับมือกับปัญหาและอุปสรรคได้อย่างราบรื่น ตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้มีทิศทางในการดำเนินชีวิตและประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวัง ท้ายที่สุดนี้ ขออำนวยพรแด่ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกทั้งหลายให้ชีวิตท่านทั้งปวงเปี่ยมไปด้วยแสงสว่างแห่งโชคชะตาดุจดวงดาวที่ล้อมรอบฟากฟ้าทุกสิ่งที่เคยหม่นหมองให้คลายจางหายกลายเป็นความสำเร็จที่รุ่งโรจน์ในหนทางใหม่ ขอให้หน้าที่การงานของท่านนั้นรุ่งเรืองมั่นคงดุจขุนเขาทุกความเหน็ดเหนื่อยที่เคยผ่านมาจงแปรเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์แห่งความภาคภูมิใจผู้ใหญ่เมตตามิตรสหายหนุนนำและสิ่งที่ท่านตั้งใจทำจงสำฤทธิ์ผลอย่างงดงาม ขอให้การเงินของท่านมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เงินทองไม่ขาดสายประดุจสายน้ำที่หลั่งไหลไม่สิ้นสุดทุกการจับจ่ายใช้สอยจงเป็นการลงทุนที่งอกเงยมีกำไรตอบแทนเพิ่มพูนเป็นทวีคูณ ขอให้สุขภาพของท่านแข็งแรงปราศจากโรคภัยทุกลมหายใจเต็มไปด้วยพลังชีวิตจิตใจผ่องใสมีสติและสมาธิเป็นเกราะป้องกันภัยทั้งปวง ขอให้โชคลาภวิ่งเข้ามาหาท่านดั่งดวงดาวโปรยปรายจากฟากฟ้าการเสี่ยงโชคและสิ่งดีงามจงประสบผลสำเร็จเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอบอุ้มและคุ้มครองให้ท่านก้าวไปในเส้นทางแห่งความรุ่งโรจน์ และท้ายที่สุดนี้ขอให้บุญเก่าที่ท่านได้สั่งสมมาส่งผลหนุนนำให้พบพลังใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมทุกคำอธิษฐานที่ตั้งมั่นด้วยใจบริสุทธิ์จงสำเร็จสมปรารถนาโดยเร็วพลัน สาธุสาธุ